นี่ โอเค นี่เลยดู ดูสิครับนี่ โอ้โหดูนาฬิกาตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ เอาจริงๆก็กินข้าวก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับวันนี้แกงไว้ก่อนเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนนะครับผม
ลอยลอยกระทง เทพหลายเทพหลายเทพหลาย
ก่อนจะมาแกงนะครับผมเราต้องตำพริกแกงก่อนนะครับวันนี้เราจะทำแกงผักกาดใส่ไก่นะครับเป็นแกงเมืองเมืองเนาะ ก็จะมี ตะไคร้นะครับผมหนึ่งต้นนะครับซอยละเอียดนะแล้วก็พริกแห้งประมาณสิบเม็ดนะครับจะเม็ดใหญ่เม็ดเล็กได้หมดนะครับแล้วหอมแดงหนึ่งหัว โขลก ให้ละเอียดเลยนะครับ โอเค ก็สวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำใส่เลยครับแม่ เราจะมาทำแกงผักกาดนะครับผมใส่ไก่ อันดับแรกก็ต้องใส่พริกแกงที่เราตำไปก่อนนะครับ บอกไปต้นคลิปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ อ่าบอกอีกทีก็ได้นะครับผม พริกแห้งประมาณสิบเม็ดนะครับผมหอมหอมแดงหนึ่งหัวตะไคร้ หนึ่งต้นนะครับผม ตะไคร้มาหั่นแล้วก็ตำ ทุกอย่างให้เข้ากันนะฮะ มันจะหอมๆแบบนี้เลยนะครับผม น้ำล้างครก ความเผ็ดความแซ่บก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ถ้าเผ็ดก็เพิ่มพริกได้เป็นยี่สิบเม็ดสามสิบเม็ดก็ได้นะครับ ที่เราเพิ่มความนัวก็จะมีเต้าเจี้ยวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อารมณ์ประมาณว่าใส่ถั่วเน่าอารมณ์นั้นเลย ใส่ไก่ครับ วันนี้นายทรายเลือกเป็น <coughs> ไก่ทั้งตัวเลยนะครับแต่เป็น ได้ทุกชิ้น ใช่ โอ้ย เป็นอะไรไก่สับเขาเรียกว่าไก่สับรวม ซื้อมาประมาณกี่บาทนะแม่ที่สามสิบป่ะ ประมาณสามสิบบาท เป็นกับข้าวเมืองเมือง นะครับ กับแกล้มก็ได้ ข้าวก็ดี
พริกเม็ดใหญ่
อืมพริกเม็ดใหญ่นี่สีมันสวย
อืม
อืม สีมันจะช้ำๆหน่อย
อืมแดงแป๊ดเลย
อืมแดงดีฮะพริกเม็ดใหญ่เนี่ยมันจะสีจะสวยหน่อย พริกแห้งเม็ดเล็กนี่มันจะเผ็ด
เล็กๆมันจะ ง่าย
อืม ครึ่งๆเลยเนาะ ความมันไม่ชัด น้ำเปล่า เทลงไปในหน้า ให้ท่วมตัวไก่ ประมาณนี้แล้วรอเดือดนะครับ
ใส่เลย
อืม
ใส่ไปแล้วก็เบาให้มันเดือด
อันนี้เป็นก้านมันนะครับเราจะใส่ก่อนเลย อ่ามันจะได้นุ่ม ลอกเปลือกออกนะครับผมเป็นโคนๆของมันนั่นแหละ
เดือดไม่ได้
อืม หลังจากนี้ก็ ไฟ กลางๆนะค่อนไปทางอ่อนได้ ค่อยๆเคี่ยวไปนะครับผม
รีบใส่นะรีบใส่นะ อืมอืม
ตามด้วยใบนะครับ นี่ เนี่ยฮะดอกสีเนี่ยดอกสีเหลืองๆเนี่ย ผมซื้อมาสองกรัมฮะกรัมละสิบบาท
ย่า
ครับ
นี่ พ่อ แม่เอาออกให้
เหรอ เออไม่เป็นไรเลยเนาะหายเลยเนาะ โอ้หายไวๆลูก มันมันวิเศษจังเลย
คนเล็กน้อย ขยักขยึกนะฮะ ครับนาราว่าไงครับ
นี่แม่เอาออกให้
ว้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่ไม่เยี่ยมเดี๋ยวมันเป็นรู
ทำไมอ่ะ
โอ้ไม่เป็นรูมันหายแล้วก็คือหาย
เป็นรูเป็นรูอ่ะ
โอ้ถ้ามันเป็นรูนี่คือว่ามันลึกเลย มันเปียกก็ต้องเอาออกแล้วมันฉ่ำมันจะเน่าไปหวีผมก่อนไปโน่น ให้แม่หวีผมให้ไป
ไม่มันเปียก
นี่ รู้แล้วตรงปากตรงตรง ไปหวีผมก่อน
ให้ลองจับดูดิ
โอ้ยมันจับได้ไงมือย่าเปื้อน
มันเปียก
อืม ไอ้คู่อริกันเลยนี่หว่า <laughs> เออใส่ชุดคู่อริกันเลยนี่หว่าเนาะ
รองเท้าสีส้ม ใส่หมวกสีเขียวเฮียไป
อืม ไปแปลงหนองจันไปเลย
หลังจากนี้เราจะเคี่ยวไว้อีกสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเนาะ
อืมผักมันนุ่ม
เดือดได้ที่แล้วนะครับ เราจะทำการ ใส่ปลาร้า ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับ ปลาร้าเราก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับ
ให้ ให้ทำให้โย
หอมขึ้นมาเลยทันทีเลย
ลอยลอยทง
ผงปรุงรส
ลอยลอยกระทง
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
กันเกิดมา วง
อืมสูงสองแล้วมั้ง ตกตกโต๊ะ ตกเรา เอ๊ะ ไม่เอา ฉีกระบใบมะกรูดนิดหนึ่ง
ผักชีลาว เล็กน้อยนะครับแล้วก็ใบมะกรูด ผักชีลาวนี่ประมาณกำหนึ่ง เยอะน้อยก็แล้วแต่ความชอบนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วแต่ที่จำชอบ
อืม อืม แจมแต่เด็กเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็
อืมคน คนคน
ข้นคักเลยแหละ รอรอซิมเบิ้ง อ้าว ชิมเบิงจากหน่อย หลังจากชิมแล้วนะครับผมอ่อนอะไรไปแล้วก็ใส่นะครับ
พ่อ
เมื่อกี้ผมลองชิมดูแล้วก็ ขาดเล็กน้อยก็เลยใส่ผงปรุงรสนะครับเพิ่ม อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ปลาร้าอีกเล็กน้อย
ห้ามเลย
อืม
โอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาตักใส่ชามกันเลยนะจ๊ะ กับแกงผักกาดใส่ไก่นะครับผม แกงเมืองเมือง แซ่บหลาย เอาเลยครับคุณแม่ นี่แหละครับ
ลอยลอยลง
อืม
มามานี่ก่อนนี่ก่อน
นี่
กว่าจะวิ่งไล่จับได้
โอเค นี่เลยดู ดูสิครับนี่ โอ้โห ดูนาฬิกาตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ เอาจริงๆก็กินข้าวก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้แกงไว้ก่อน เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนนะครับผม
ลอยลอยกระทง
อืม สถานที่ทำก็เป็นร้านผัดไทยในทรายนะครับ ผมคนลำปางนะฮะ คนลำปาง ใครคนลำปางก็เม้นบอกกันหน่อยนะครับ อืม จะได้ให้มากินผัดไทยฟรี <laughs> โอเค เป็นอันเสร็จนะครับผมกับ แกงผักกาดใส่ไก่นะครับผม ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ